สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิป ของผมนะครับ มื้อนี้ อาจจะเป็น คลิป พิเศษนะครับ เพราะว่า เป็นการลองสูตรหวยลาวพัฒนาเนาะสูตรใหม่ลองเบิ่งครับ ย่าน สูตรแรก มันผาดนะครับเพราะว่ามันผาดมาหลายละ ผาดมาหลายกัน เลยอยากเอา อีกสูตรหนึ่งมา ให้ พ่อแม่พี่น้องได้ติดตามกัน ลางเทื่อหามันเขา มีโชคมีลาภนำกันเนาะครับ เมื่อคลิปก่อนผมให้ไป183นะครับ ผมก็ว่ามันอาจจะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ครับเป็น784 774เนาะ แล้วก็184 184นะครับ เดี๋ยวผมเขียนไว้มุมใหม่ก็แล้วกัน เดี๋ยวเขียนขออนุญาตเขียนใหม่นะครับ มันบ่งาม ขออนุญาตลบแล้วก็เขียนใหม่นะครับ หมดคลิปก่อนผมให้183นะครับ183นะครับ แล้วก็กัน มันเลื่อนนะครับ784 184แล้วก็774เนาะครับ นะครับ แต่มื้อนี้ผมจะ ลองสูตรใหม่เบิ่งนะครับว่ามันสิเข้าบ่นะครับ ผมจะ ลางเทื่อ พ่อแม่พี่น้อง มารับชมคลิปผมอาจจะ มีโชคมีลาภนำกัน ว่าผมเฮ็ดมาหลายคลิปล่ะมันหลุดตลอดนะครับแต่ก็ยังมีพี่น้องมาให้ความสนใจอยู่ผมก็ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับอีกสูตรหนึ่งครับผมคือสิบ่คำนวณให้เบิ่งดอกครับแต่ว่าผมจะเขียนให้เลยครับ เป็น745ครับ745ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าแยก2ตัวมันก็สิหลายในจักหน่อยเนาะ 75 74นะครับ47นะครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับผมก็ อยากจะลองสูตรใหม่เบิ่งว่ามันจะเข้าบ่เนาะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับที่มากดซับให้ผม ตอนนี้ได้12คนแล้วครับ ซึ่งขนาดหวยบ่เข้าก็ยังมีคน ให้เกียรติมากดติดตามผม ก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อก็หวังว่าคือสิ มีโชคมีลาภนำกัน ตั้งแต่งวดนี้เป็นต้นไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ผมก็ คือสิมีเพียงเท่านี้แหละครับผม ขอให้มันหมานกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ